สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องของเราจะพามาชมวิธีการทำน้ำเต้าหู้นะคะ สูตรนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วยค่ะ อันนี้เป็นถั่วเหลืองที่ผ่าซีกแล้วนะคะ เรา จะใช้ถั่วแบบนี้นะคะ นำมาทำน้ำเต้าหู้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำถั่วนะคะ มาทำการล้างให้สะอาดก่อนนะคะ สักประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ ซาวซาวล้างเพื่อล้างพวกฝุ่นละอองนะคะ กับ เม็ดถั่วเหลืองที่ เสียหรือมีแต่เปลือกนะคะ เขาจะลอยขึ้นมานะคะ เราก็เททิ้งไปเลยค่ะ เราจะล้างอย่างนี้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ แล้วก็นำไปแช่น้ำกิน น้ำที่เราแช่เราจะใช้น้ำกินนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำก๊อกนะคะ ในการแช่นะคะ เราจะแช่ค้างไว้หนึ่งคืนนะคะ ผ่านไปหนึ่งคืน ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เม็ดเขาก็จะตึงๆขึ้นมานะคะ จะใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ แล้วเราก็จะนำไปล้างอีกประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปปั่นนะคะ เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ นำถั่วที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นนะคะ ถั่วที่เราใส่เราจะทยอยปั่นนะคะ ถ้าเกิดใส่ ถั่วลงไป หนึ่งถ้วยนะคะ น้ำก็ประมาณสองถ้วยนะคะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะท่วมถั่วแบบนี้นะคะ ที่เราต้องทยอยปั่นแบบนี้เพื่อสะดวกในการคั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเยอะเกินไปการคั้นก็จะ คั้นได้ไม่ค่อยดี คั้นไม่ คั้นยากอะค่ะ เพราะว่าเนื้อเขาจะเยอะแล้วปิ้นไปปิ้นมาน้ำเขาจะไม่ค่อยออกนะคะ ถ้าเกิดเราทยอยปั่นคั้นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะ ออกได้ดีกว่านะคะ พอเราปั่นเสร็จเราก็หาผ้านะคะ กรองใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็คั้นค่อยๆคั้นใส่หม้อไปเลยค่ะ เมื่อเราคั้นเสร็จแล้วนะคะ กากถั่วเหลืองที่ได้เราจะเอาใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราอาจจะต้องเอามาคั้นอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ถั่วที่เราใช้นะคะ เราใช้ถั่วอยู่ประมาณสี่ขีด พอดีเราทำทานเองนะคะ ถั่วมันเหลือแค่นี้นะคะ เราก็เลยใช้ถั่วสี่ขีด แล้วก็ อ่า น้ำใช้เป็นน้ำดื่มในการปั่นนะคะ ใช้ประมาณ สาม ลิตรนะคะ เราก็จะทยอยคั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดถั่วที่ปั่นนะคะ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายค่ะ เราเอากากถั่วเหลืองที่เราปั่นรอบนึงแล้วนะคะ เอามาใส่รวมกันนะคะ แล้วเราก็คั้นอีกรอบนึงค่ะ คั้นจนน้ำ สาม ลิตรของเราหมดนะคะ แล้วเราก็จะได้น้ำนมแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมากรองอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้เศษถั่วทั้งหมดออกไปนะคะ เผื่อว่าบางทีอาจจะมีหลงเหลือติดลงไปค่ะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำขึ้นมาตั้งบนเตาแก๊สนะคะ แล้วก็เปิดแก๊สนะคะ ไฟกลางๆนะคะ หรือไฟแรงก่อนเลยก็ได้ค่ะ เพื่อเร่งให้เขาร้อนเร็วๆนะคะ พอเราเปิดแก๊สแล้วสักพักหนึ่งนะคะ เริ่มร้อนแล้วเราก็จะใช้ตะหลิวแบบนี้ค่ะ ในการคนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตูดหม้อไหม้นะคะ ถ้าตูดหม้อเขาไหม้แล้วเขาจะมีกลิ่นไหม้ออกมานะคะ พอเริ่มร้อนปุ๊บเขาก็จะเริ่มมีตะกอนอยู่ที่ก้นหม้อค่ะ เราก็จะทยอยคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะคะ ถ้ามีฟองเยอะเราก็จะทยอยช้อนฟองทิ้งด้วยนะคะ เอาฟองออกไปค่ะ เวลาคนนะคะ ต้องให้ตะหลิวนะคะ ลงไปถึงก้นหม้อเลยนะคะ แล้วก็ขูดที่ก้นหม้อนะคะ ขูดไปขูดมาแบบนี้ค่ะ เป็นระยะระยะนะคะ เมื่อต้มไปสักพักนะคะ พอเขาเริ่มเดือดนะคะ ฟองเขาจะฟูขึ้นมาจนแทบจะล้นหม้อเลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ใช้หม้อเล็กนะคะ เขาอาจจะล้นหม้อได้นะคะ แต่อันนี้พอดีเราใช้หม้อใหญ่อะค่ะ เขาก็เลย เอ่อ ขึ้นมาถึงแค่ปากหม้อไม่ถึงกับล้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้หม้อเล็กนะคะ แล้วคนๆไปอย่างนี้แล้ว เอ่อ เขาเดือดแล้วเป็นฟองขึ้นมาจะล้นหม้อนะคะ ให้เราเอาน้ำนะคะ ใส่ลงไปประมาณสักครึ่งแก้วนะคะ เพื่อที่จะให้เขาลดอุณหภูมิลงฟองเขาก็จะยุบลงไปเองค่ะ เขาก็จะเดือดขึ้นมาอย่างนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะไม่ฟูขึ้นมาจนล้นหม้อแล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยให้เขาเดือดอย่างนี้นะคะ อยู่ประมาณ ห้า นาทีค่ะ ให้เขาเดือดไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้เราก็คนก้นหม้อเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อที่จะให้เขาสุกทั่วถึงนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ เมื่อครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำใบเตยล้างให้สะอาดนะคะ แล้วขมวดเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อตอนจบนะคะ แล้วก็ปิดแก๊ส แล้วก็ปิดฝาเอาไว้เลยค่ะ เวลาเราจะทานนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบทานหวานนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทีหลังนะคะ เวลาเราเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อที่จะให้เก็บไว้ได้หลายวันนะคะ เวลาจะทานเราก็ค่อยใส่น้ำตาลทีหลังค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิธีการทำนมถั่วเหลืองไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ